ครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกับผม Doublekill Phatbeet นะครับ แล้ววันนี้เราก็กลับมากับเกม LINE Rangers นะครับผม ก็วันนี้ collabo มาแล้วครับกับ collabo City Hunter นะครับผม ซึ่งตอนนี้หลายคนก็น่าจะเปิดกันไปแล้วนะครับ ก็มีทั้งคนที่สมหวังแล้วก็คนที่แบบเกลือชิบหายไว้วอดนะครับผม ซึ่งผมจะบอกอะไรไว้ก่อนนะครับว่าจริงๆผมเปิดไปละ ID 5 นะครับผม แต่เกิดข้อผิดพลาดครับ พอผมกลับมาดูคลิป ผมลืมตั้งกล้อง ผมลืมปรับขนาดกล้อง นะครับ มันก็เลย เสียเลยนะครับผมไม่สามารถลงได้แล้วนะครับ เพราะงั้นผมจะบอกแล้วกันว่า ID 5 เกลือครับ 700B เกลือหมดเลยนะครับผม ไม่ได้หาเลยนะครับ เพราะงั้น ความหวังสุดท้ายจึงมาอยู่กับ ID 6 นะครับผมที่ยังมี B อยู่ ตามกฎของเดือนนี้พอหลังจากที่ผมเห็น skill แล้วไม่ได้ไม่เอานะครับ ไม่ได้ผมก็ไม่เอา ไม่ออกก็ช่างหัวมันละนะ ผมไม่แคร์ละ ผมจะเอากบมายัดให้จระเข้ละนะครับ ช่างหัวมัน จระเข้ดีสุด โอเค เอาครับ เดี๋ยวไปเปิดกัน ซึ่งจากสถิ ที่ผมให้โหวตกันว่าตัวไหนเก่งที่สุดในเดือนนี้นะครับ ทุกคนมติเอกฉันท์โหวต เวียวนะครับเนี่ยครับดูครับโคตรเอกฉันท์เลยครับ 85% นะครับผม อ่ะ ตอนนี้เรามีอยู่ 12 ตั๋วฟ้ากับ 485 B นะครับผม จริงๆผมอยากเปิดเกียร์ด้วยไง เพราะว่า ID นี้ขายเกียร์ดีๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเปิดตั๋วก่อนแล้วกัน แบบเอาให้มันตื่นเต้นก่อนนะครับผม สงสัยดวงเดือนนี้ผมจะหมดแล้วมั้ง ID 5 เปิดไปก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เกลือแบบเกลือชิบหายไววอดนะครับผม เหมือน GM ลืมใส่ตัวมา ผมก็อ่ะเอาเหอะ มันตัวมันก็ไม่อยากได้มากอยู่แล้วทั้งนั้นไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะมา เดี๋ยวก่อนอื่นไล่ทำพิธีไล่ผีก่อน ไล่ผีคือไล่เกลือนะ โอเค เดี๋ยวกด5 ครั้งนะผม 3 4 5 หลายคนมีวิธีครับในการไล่เกลือของตัวเองนะครับผม บางคนก็เปลี่ยนภาษาบ้างบางคนก็แบบคลิกซ้ำๆแบบร้อยๆทีบ้างนะครับผม เนี่ยชาวฮีโร่มาประจำครับมาทุก ID เลยแบบมาทุกรอบนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจ มัน ผมเริ่มสงสัยว่ามันเพิ่มโอกาสจริงไหมเนี่ย ID 5ก็ไม่ออกนะ ID นี้คงจะไม่ออกเหมือนกันนะครับผม ไม่ออกนะไม่เป็นไร ไม่ออกเรากดอีกก็ได้ ผมไม่แคร์อยู่แล้ว ผมจะพิสูจน์เลยว่ามันเพิ่มโอกาสจริงเปล่านะ เอาเลย ตามสบาย อ้าวอะไรวะ เกิดข้อผิดพลาดว่า ทำไมผมสุ่มไม่ได้ นะครับเหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะครับทำให้ผมไม่สามารถสุ่มได้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดเกมปิดมาเปิดปิดเกมใหม่แล้วกันผมว่านะเดือนนี้หนักเกลือหนักเข้า Slayer เลยสำหรับผมนะ แบบเปิดหาไม่ได้หาเลยอะ พอๆกันเลย ดีละดีเพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้ดีมากนะครับผมเพราะผมคงไม่แคร์ละ ไม่ได้แบบดีในสายตาผมเลยผมไม่เอา ใครจะเอาก็เอาเออผมไม่เอา เฮ้ยผมมีตัว meta แล้วครับ มันเป็น ดูคุณก็ดูสินะครับเรามี3ตัวที่เป็น meta แล้วเพราะงั้นถ้าเกิดไม่ออกผมก็ไม่เอานะ สิ้นเปลืองเปล่าๆ ผมรู้สึกดีใจว่าด้วยว่าเดือนนี้ผมไม่ต้องเติมละนะครับ แล้วดูจากตัวดูจาก skill แล้วไม่เอา ไม่เติม ผมจะเข้าสู่วิถีแห่งสายฟรีละ ตัวไม่ดีไม่เก่งไม่เปิดนะครับ ทั้งแม่ง หรือว่าผมเปิดเร็วไป ก็ไม่น่าใช่เพราะว่านี่มัน 5:30 แล้วนะครับ ไม่น่าใช่เนาะนี่ก็มาจังไอเด็กประถมเนี่ย โอ้โห นี่มาแต่ตัวแบบ โบราณนั่นเลย ทำไมเวลาเปิด 50B มัน ตัวดีออกเยอะจังนะ ผมจะให้ถอดฮิเมะออกนะผม ได้ถอดฮิเมะอันนี้ออกแล้วก็ใส่อัลต้าเข้าไปแทน ดีจัดใจ เดี๋ยวผมเช็คกบแดงจอเข้ก่อนแล้วกัน โอเคผมจะยัดเลยว่าผมไม่แคร์แล้วจบ มันจบแล้วสำหรับ collabo นี้นะผมไม่เอาละ ปั้นจระเข้ดีกว่า เราขาดอัญมณีสายรุ้งอันนึงแล้วก็ อัญมณีแห่งความบริสุทธิ์อีก4อันนะครับเราก็จะได้ปั้นจระเข้แล้วนะครับผม สบาย พอปั้นจระเข้เสร็จปุ๊บผมก็จะเอาจระเข้ไปเล่นด่านจุติจะได้ทำอลิส hyper แล้วเอากบ hyper มาอัพอลิสนะครับ แล้วจากนั้นผมค่อยปั้นตัวตลกต่อนะครับผมแค่3ตัวเนี้ยรับรองทอง2แล้ว เกียร์ดีๆ เกียร์แน่นๆดีๆก็ทอง2แล้วนะครับชิวๆสบาย เศร้าใจ นะครับก็ ผมไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วนะครับ700 ID 5เกลือ นี่ก็เกลือนะครับผม อ่ะถ้าเกลืออย่างนี้ผมก็มีแผนในใจละ นะครับ เพราะถ้ามันเกลืออย่างนี้ผมก็มีแผนในใจมันก็ว่าผมจะทำอะไรต่อนะครับ ผมไปเช็คดูก่อนแล้วกันว่ามีใครเปิดได้บ้างนะครับผม ไปดูก่อน น่าถล่มยับแหละนะครับ น่าเปิดได้ละ นี่ยังนะเขายังไม่อัพเกมเขายังไม่อัพเกม เช็คตำนานก่อน หรือว่าตำนานยังไม่เปิดกัน มันไม่แน่นะครับ ไม่แน่ไม่แน่ เนี่ยตำนานเปิดเนี่ยนะได้เพียบเลย ได้ทั้ง3ตัว ดีจัง แต่หน้าทุ่มเยอะแหละนะครับขนาดผมยังไม่ออกเลย เจียยงนี่น่าจะเปิดแล้วมั้ง ดูสิ เปิดแล้วอ๋ออันนี้คนเดิมนี่หว่า เอ๊ะหรือเหมือนกัน พวกคนเดียวกันนี่หว่า คนเดียวกันนี่อะไร แล้วคุณสุประดิษฐ์ล่ะ สุประดิษฐ์ เปิดแล้วมั้ง เนี่ยเปิดแล้วเนี่ย นะครับแป๊บเดียว ได้มา2ทำไมแต่คนเขาเปิดได้แต่เลียวนะ <laughs> แหมตัวเมตาตัวที่เขาอยากได้สุดเขาเปิดได้เนาะ ผมดูแค่6คนพอ จะไม่เสียเวลาคลิปนะครับ นี่ยังไม่เปิด รอสักทุ่มหนึ่งอ่ะวันทุ่มหนึ่งน่าจะเปิดกันหมดละ อันนี้คนนี้เอาตัวฟรีเลยเหรอโอ้ ไม่แน่นะผมอาจจะปั้นตัวฟรีมาชดเกมก็ได้ใครจะไปรู้ แบบผมจะเอากบดำยัดตัวฟรีให้หมดเลย เอาสิ ถ้าทำได้ผมทำจริงอะ แบบประชดเกมเลยผมไม่แคร์ละกบแดงกบดำช่างมัน โห คนนี้ทำเร็วนะ ทำเร็วมากทำเร็วมาก เขาเปิดเร็วมากนะ ขอดูอีกสองคนสิ ดู4,000แล้วก็ดูนี่อีกคนหนึ่ง เขาเปิดกันเร็วนะ คนนี้ไม่เปิด แล้วก็ อีกคนนึง เปิดยัง บางคนยังไม่เปิดนะครับของตำนานนี่ก็เปิดแล้วนะครับได้ครบทุกตัวเลยนะครับผม ได้ครบทุกตัวเลยนะเขารวยนี่ เรามันทุนต่ำนะครับผม นะครับก็ทั้งหมดนี้ก็คือการสุ่มกาชา City Hunter นะครับผมก็ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ที่คอมเมนต์กันด้วยนะครับผมโอเคนะครับก็เดี๋ยวก่อน ประชด เอาให้หมดไปเลยผมไม่แคร์ นะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลากันหมดนะครับบ๊ายบาย